หากคุณต้องการที่จะเช่าบ้านในสัญญาเช่าบ้านควรจะต้องระบุอะไรกันบ้าง มาดูเลย แต่ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อน ปกติสัญญาเช่าจะมีสองแบบ คือแบบระยะสั้นไม่เกินสามปี และแบบระยะยาวสามปีขึ้นไป โดยทั้งสองแบบ ต่างกันตรงที่แบบระยะสั้นต้องมีการเซ็นหรือลงลายมือชื่อของผู้เช่าและผู้ให้เช่า ส่วนแบบระยะยาวทั้งสองฝ่ายต้องไปเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่เท่านั้น รายละเอียดในสัญญาเช่าบ้าน ข้อที่หนึ่ง ข้อมูลของทั้งสองฝ่ายควรจะมีการระบุข้อมูลส่วนตัวทั้งชื่อนามสกุลรวมถึงที่อยู่ตามภูมิลำเนาเดิม ข้อที่สอง ข้อมูลของบ้านเช่าต้องมีระบุประเภททรัพย์สินว่าเป็นบ้านเช่าและต้องระบุสถานที่ตั้งให้ชัดเจนรวมไปถึงทรัพย์สินอื่นที่มีในบ้าน ข้อที่สาม วัตถุประสงค์ของการเช่าต้องระบุว่าการเช่าครั้งนี้จะใช้ประโยชน์ในรูปแบบใดเช่นเช่าเพื่ออยู่อาศัยเช่าเพื่อทำกิจกรรมอื่นๆเป็นต้น ข้อที่สี่ ระยะเวลาเช่าและค่าเช่าควรมีการระบุระยะเวลาการเช่าให้ชัดเจนว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่และจะสิ้นสุดเมื่อไหร่และค่าเช่าเป็นรายเดือนหรือรายปีช่องทางการจ่ายเป็นแบบไหน ข้อห้า เงินประกันและค่ามัดจำควรมีการระบุจำนวนเงินประกันและต้องระบุจำนวนเงินมัดจำด้วยว่าจะนำไปใช้ทำอะไรนอกจากนั้นต้องมีการระบุด้วยว่าจะคืนให้ผู้เช่าตอนไหน ข้อหก ค่าใช้จ่ายอื่นๆจะต้องมีการระบุค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าภาษีว่าใครจะเป็นผู้จ่าย ข้อเจ็ด การดูแลสินทรัพย์ ต้องมีการกำหนดให้ผู้เช่าว่าจะต้องดูแลสินทรัพย์ที่อยู่ในบ้านให้เป็นอย่างดีไม่ให้เกิดความเสียหายหรือชำรุดหากมีข้อเสียหายต้องรีบแจ้งให้ผู้ให้เช่าทันที ข้อแปด ค่าบำรุงรักษาหรือค่าซ่อมแซมควรระบุว่าผู้เช่าและผู้ให้เช่าต้องรับผิดชอบค่าบำรุงรักษาหรือค่าซ่อมในส่วนไหนบ้างเพราะหากมีการเสียหายเกิดขึ้นก็จะได้มีปัญหากันภายหลัง ข้อเก้า การดัดแปลงหรือต่อเติมบ้านเช่าต้องระบุให้ชัดเจนว่าผู้เช่าไม่สามารถดัดแปลงหรือต่อเติมบ้านเช่าได้หากจะทำได้ก็ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ให้เช่าเสียก่อนเมื่อสัญญาเช่าสิ้นสุดลงสิ่งของเหล่านั้นก็จะตกเป็นของผู้ให้เช่า ข้อสิบ การลุกล้ำในบ้านที่เช่าหากมีการลุกล้ำเข้ามาในบ้านผู้เช่าจะต้องรีบแจ้งผู้ให้เช่าทันที และในขณะเดียวกันผู้ให้เช่าจะต้องรีบดำเนินการแก้ไขและสามารถอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เช่าได้ทุกเมื่อ ข้อสิบเอ็ด เงื่อนไขการปล่อยเช่าช่วงจะต้องระบุให้ชัดเจนว่าผู้ให้เช่าไม่มีสิทธิ์ที่จะโอนสิทธิ์ในการเช่าและการเช่าช่วงไปให้บุคคลอื่นได้ และข้อสุดท้ายข้อสิบสอง การอนุญาตให้การเลี้ยงสัตว์โดยส่วนมากจะเป็นการตกลงร่วมกันของทั้งสองฝ่ายแต่หากสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ก็จะต้องระบุด้วยเงื่อนไขชัดเจน เป็นยังไงกันบ้างครับเพียงแค่ในสัญญาระบุครบสิบสองข้อนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการทำสัญญาเช่าบ้านง่ายๆวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ